ตอบคำถามลูกค้านะครับว่าแม่เหล็กที่จำหน่ายเป็นเกรดอะไรนะครับ คือตอนนี้บริษัทได้ยกเลิกการโฆษณาด้วยเกรด อย่างเช่น N30 N35 N42 N52 นะครับ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ขายมาหลายปีนะครับ ยังไม่พบว่ามีเครื่องมือวัดไหนที่สามารถบอกค่าเกรดของแม่เหล็กได้นะครับ ค่าเกรดส่วนใหญ่จะเป็นค่าจากโรงงานนะครับ แต่ว่าเมื่อของมาถึง ทางผมไม่สามารถวัดค่าเกรดได้นะครับ ถ้าทางบริษัทยืนยันลูกค้าไปว่า แม่เหล็กชิ้นนี้เป็น N42 ปุ๊บ แล้วลูกค้าถามกลับมาว่าวิธีการวัดเป็นยังไง ทางผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับ ก็จะกลายเป็นการโฆษณาเกินจริงได้ ซึ่งทางบริษัทก็เลย save ตัวเองก็คือยกเลิกการโฆษณาด้วยเกรดแม่เหล็กแบบ N35 N42 N52 นะครับสำหรับลูกค้าที่พอทราบวิธีวัดค่าเกรดว่าวัดยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เผื่อทางผมจะได้เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ